ของกองทัพไทยขนาดไหนแค่พลตรีที่ยังอยู่ในราชการคนเดียว ออกมาแผลงฤทธิ์หรือว่าเสแดงคนเดียวเนี่ยทั้งกองทัพไม่มีใครทำอะไรได้เลยแสดงว่าเสแดงก็ย่อมจะรู้ว่าขีดความสามารถแสนยานุภาพของกองทัพนั้นเป็นอย่างไร นี่ก็คือย้อนกลับไปก็คือเป็นเหตุให้เมืองไทยมีปัญหากับประเทศเขมร ปัญหาชายแดน ปัญหาพื้นที่ที่ถูกเขมรแสดงความเป็นเจ้าของแล้วก็เร็วๆนี้ นะครับหรือว่าปัจจุบันนี้ก็มีนายกรัฐมนตรีของประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งในอดีตเมืองไทยเรา มีที่กำบังเปรียบเสมือนกับภูเขาใหญ่ แต่ภูเขาใหญ่เมืองไทยเนี่ยไม่สามารถกำบังปกป้องไงได้อดีตนายกเราก็เลยไปอาศัยแค่ปลวกเท่านั้นเองเป็นที่กำบังแต่ปลวกนั้นก็ทำให้ทหารไทยหรือคนไทยมองปลวกนี้ว่ามันใหญ่เท่าภูเขาอย่างนั้นเลยเชียวหรือ ตรงนี้ท่านจะวิเคราะห์ว่าอย่างไรครับ
อ๋อ คือ คืออย่างที่คุณดอนบอกว่า คราวนี้มีนายทหารยศแค่พลตรีกันเนี่ยทำความวุ่นวายให้กับชาติบ้านเมืองอย่างมากจากการพูดจากพฤติกรรมต่างๆซึ่งเป็น ผมอยากจะเรียกว่าเป็นทหารนอกคอก นะพูดกันตรงๆอ่ะผมพูดถึงใครคนก็รู้ไม่ต้องเอ่ย ใช่ไหม เมื่อ ผู้บัญชาการทหารบกซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุด รัฐมนตรีกลาโหมในฐานะ เป็นอดีตผบ.ทบ.เหมือนกัน แล้วเป็นขณะนี้ก็ถือว่าเป็นนักการเมืองซึ่งมีอำนาจสูงสุดในกระทรวงกลาโหมซึ่งจะบริหารจัดการในทุกเรื่องให้เป็นไปตามกฎหมายเนี่ยยังปกครองไม่ได้แล้วท่านจะมาปกครองบ้านเมืองปกครองกองทัพไงเป็นคำถามของทุกคน นะทำไมปล่อยอย่างนี้ทำไมไม่จัดการในเมื่อมีทุกสิ่งทุกอย่างในมืออยู่ กฎหมายความถูกต้องระเบียบวินัยทหารถ้าเป็นสมัยก่อนเขาก็คงไม่ปล่อยไว้อย่างนี้ ทีนี้ มีคำถามต่ออย่างที่คุณดอนพูดว่าเอ๊ะทำไมปล่อยอย่างนั้นนะ ทุกคนก็มองว่ากองทัพอ่อนแอแย่แล้วในขณะนี้กองทัพเอ๊ะไม่ ไม่ไม่ทำอะไรเลยกูขอเป็นกลาง ไม่ทำอะไรคือเป็นกลาง วางเฉยอ่ะ ไม่รู้ผิดรู้ถูกไม่รู้ร้อนรู้หนาวมันก็ไปเกี่ยวข้องกับเรื่อง การต่อสู้ การกำหนดยุทธวิธีในการต่อสู้เพราะนั้นทางฝ่ายโน้นเขาก็กำหนดยุทธวิธี เพราะเหมือนกับ การต่อสู้เพื่อความแตกหักซึ่งเขาประกาศอะไรอย่างแล้วว่าหลังจากวันที่ ในเดือนนี้นะจะมีแตกหักเขาก็ นำเอา รัฐบาลต่างชาติประเทศเพื่อนบ้านมาเกี่ยวข้องด้วย ก็มีการประกาศ ผมก็เพิ่งอ่านเจอว่า นายกเขมรก็จะเข้ามาในพื้นที่ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตร ใช่ไหม
ใช่ครับ
เพื่อตรงนั้นก็เป็นแดนเรียกว่า ถ้าสมัยก่อนก็เรียกว่า no man land ไม่เป็นยังไม่เป็นของใคร
คือเป็นพื้นที่ที่ใครเข้าไม่ได้
ใครเข้าไม่ได้หรือเข้าได้เข้าได้ทั้งสองฝ่ายหรืออะไรเนี่ยแล้วแต่ข้อตกลงใช่ไหม เมื่อก่อนในมาเลเซียมันก็มี no man land ตอนผมเป็นแม่ทัพเนี่ยแล้วผมก็ไปบอกว่า no man land อย่ามีเลยก็กั้นเขตซะที่ ไม่ใช่กั้นรั้วสองรั้วนี่รั้วไทยนี่รั้วมาเลแล้ว ห่างกันห้าสิบเมตรแล้วตรงนี้เป็น no man land ก็กั้นรั้ว ให้คร่อมเส้นแบ่งเขตเลยมันก็เหลือรั้วเดียวแล้วมันก็ no man land ก็หายไป ทีนี้อันนี้ก็เป็นเรื่องของการเมืองแต่เมื่อมาดูถึงเรื่อง ผลกระทบ ถ้า ถ้าท่านนายกรัฐมนตรีกลาไอไอเอ็น เขมรเข้ามาจริงๆพร้อมด้วยอดีตนายกนะก็บอกนะ
อ่า
อดีตนายก พันตำรวจโททักษิณจะเข้ามาด้วยเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหา เพราะท่านก็เป็นคนหนีคดี นะ มาแล้ว รัฐบาลจะไปทำอะไร เข้าไปจับตัวไปคุมตัวหรือไปทำอะไรคิดกันไหม แล้ว สิ่งเหล่านี้คือ คือเป็นแผนเป็นอุบายอันหนึ่งที่ประกอบในการต่อสู้เพื่อเอาชนะกันนะตามยุทธวิธี
ถามว่า สมมุติว่า ความอ่อนแอของทหารพระราชาที่เป็นอยู่ เป็นเหตุให้ทหารที่เป็นทหารมีใจเป็นทหารของพระราชา เกิดความเอือมละอาต่อความไม่เอาไหนของผู้นำเหล่าทัพของพระราชาในปัจจุบัน ก็เกิดความหน่ายแหนง ก็ปันใจแบบนี้ไปอยู่กับประธานาธิบดีดีกว่า สมมุติว่าการปฏิบัติการของกองทัพแดง มีชัยชนะ แสดงว่ามีชัยชนะอันเนื่องมาจากการต่อสู้กัน ดังนั้นทหารของพระราชาก็คงจะถูกจับติดคุกและคงถูกสังหารไปเป็นจำนวนมากเมื่อทหารของประธานาธิบดีมาครอบครองท่านว่าจะถึงขั้นนั้นหรือเปล่าครับ
มันนั่นก็คือความคิดนะความคิดนึก ใครๆก็วาดภาพได้นะ ฝ่ายนี้ชนะฝ่ายนั้นแพ้ฝ่ายโน้นแต่มันอาจจะไม่ถึงนั้นแต่ถ้าปล่อยไปมันก็อาจจะเกิด ขึ้นอย่างนั้นได้ถ้าปล่อยไปละเลย ไม่ปฏิบัติตามหน้าที่ที่ตัวเองมีเพราะ ในเสมือนว่ามีกองทัพแต่เสมือนไม่มีมีกองทัพอันใหญ่โตมีชื่อเสียงในอดีตดูแลชาติบ้านเมืองมา รักษาชาติบ้านเมืองให้ ให้รอดพ้นจากปากเหี่ยวปากกามาเป็นเวลาช้านานเป็นหลายร้อยปีมาแล้วแล้วก็มาละเลยหน้าที่ไม่รู้หน้าที่มันก็อาจจะเป็นไปอย่างคุณดอนว่าแต่เราคิดว่ายังไม่ถึงขนาดนั้น
ทีนี้ทหาร ปัจจุบันเนื่องจากได้รับประสบการณ์บทเรียนมามากจากอดีตที่ปฏิวัติแล้วไม่สำเร็จปฏิวัติสำเร็จ ก็จริงแต่ว่าปฏิบัติภารกิจหลังจากปฏิวัตินั้นไม่สำเร็จ ไม่สามารถตอบคำถามที่เป็นเงื่อนไขมาปฏิวัติได้ ประชาชนจึงไม่เอาด้วย ทหารก็รู้ตัวดี จึงไม่กล้าที่จะใช้ อำนาจง่ายๆแบบเมื่อก่อน จึงยึดถือ รัฐธรรมนูญเป็นหลักว่าต่อไปนี้จะฉีกรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ฉีกละ ยังไงก็แล้วแต่รัฐบาลจะบอกแล้วแต่รัฐบาลจะสั่ง ทหารพยายามทำตัวดีทหารพระราชาพยายามทำตัวดีอยู่ภายใต้กฎหมายรัฐธรรมนูญ ส่วนทหารของประธานาธิบดีไม่ได้สนใจรัฐธรรมนูญแล้วเพราะว่าต้องการจะแก้ไขหรือไม่ก็ฉีกทิ้งเอาฉบับ สี่สิบ กลับมาเพราะฉบับ สี่สิบ นี้ถูกทำลายโดยทหารที่ไม่เอาไหน ก็คือว่าทำแล้วไม่สำเร็จ นะยึดอำนาจได้สำเร็จแต่ไม่สามารถตอบโจทย์ได้หมดก็เรียกว่าไม่เอาไหน เมื่อเป็นอย่างนั้นเขาจึงต้องการเอาอำนาจเก่าของเขาคืนมาอำนาจเก่าของเขาอยู่ภายใต้กฎหมายรัฐธรรมนูญมาตราปี สี่สิบ นะครับเมื่อใช้ของปี สี่สิบ เมื่อเมื่อ ทหารที่อ้างว่าเป็นทหารของพระราชา ทำลายปี สี่สิบ ซะแล้วก็กลายเป็นรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นมา เขาต้องการเอาอำนาจของเขาคืนมา แต่ว่าทหารปัจจุบันที่บอกเป็นทหารพระราชาเนี่ย ก็กลัวเหมือนกัน ไม่กล้าใช้อำนาจที่จะทำลายปี ห้าสิบ เพื่อที่จะกลายเป็นเป็นรัฐธรรมนูญปีใหม่ต่อๆไป จึงเกิดการ เรียกว่าเกี่ยงกันอยู่ตอนนี้ว่าจะสู้ดีหรือไม่สู้ดีหรือว่าจะทำอย่างไรดี สรุปก็คือว่าผู้ที่คุมอำนาจเบ็ดเสร็จ ที่มีส่วน ในการที่จะทำให้เกิดการตัดสินใจรักษาประชาธิปไตย รักษาทหารพระราชาไว้ได้หรือไม่ตอนนี้ขึ้นอยู่กับพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลว่าจะเอาชาติไปรอดหรือไม่รอดอีกสักครู่หนึ่งนะครับ
มันทำให้เลือดคล้ายๆว่าเลือดเนี่ยมันหมุนเวียนมันกระตุ้น
มันเป็นพลังอะไรอย่างหนึ่งที่มาจากภูเขาไฟ
มันมันเป็นพลังธรรมชาติ
ครับ
ในมาเลเซียในสหรัฐอเมริกาในประเทศต่างๆพิสูจน์กันมาแล้ว
หลายหลายสิบประเทศ
เมื่อนำมาห้อยมันก็เข้าไปปรับน้ำในร่างกายปรับเลือดอะไรต่ออะไร
สากลเรียกว่า Fusion Exchange Quantum Pendant
ครับ
น่าจะไม่เก
ให้ทั้ง กำลังใจ แล้วก็ให้พลังงานกับตัวเรา
ก็แข็งแรงขึ้นเช้าไม่มีใจสั่นไม่มีอะไรกระโดดปุ๊บเรียบร้อย
ช้ำหมดเลยในตัวผมจะช้ำหมดตัว พอหมอห้อยเคยก็
ดีขึ้น
ไม่มีเลย
คือถ้าได้แขวนเนี่ยผมว่าตัวนี้จะเป็นตัวเพิ่มช่วยเพิ่มพลังให้เรา
ผมก็เอา เหรียญเนี่ยให้แม่แล้วเดี๋ยวนี้เดินรอบบ้านอยู่เนี่ย
เหมือนไม่ป่วยเลย
ใครมาเยี่ยมบอกว่า นี่แหละคนป่วย
ก็เอาเหรียญเนี่ยมาห้อยคอพี่ครึ่งชั่วโมง พี่ลุกขึ้นได้
อยู่ในห้อง ไอ ซี ยู พี่พี่เขา ขยับตัวได้แล้วนะแล้วก็ลืมตา
กล้าคุย
ว่า
เพราะว่า เห็นกับตาไง
เห็นกับตา
หลานเราเองไง
ครับ
พอใส่เหรียญนี้ก็จะมีพลังที่จะต้านแล้วก็มีพลังยืดหยุ่นอะไรต่างๆเหล่านี้
มันมันช่วยพี่ได้เยอะมันไม่ปวดอ่ะ
ตอนนี้ร้องไปเพลงสองเพลงแล้วเสียงจะหาย
ครับ
ไม่มีพลังแต่ว่าตอนนี้มีพลัง
เหรียญพลังสุภมงคลค่ะหรือว่า Fusion Excel Quantum
แล้วสิ่งอันนี้เนี่ยเราได้มาจากแผ่นดิน ของดีๆแผ่นดินในโลกนี้มีครับ ที่จะช่วยสร้างพลัง ให้กับเราเนี่ยมีความมุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือประชาชนคนจนในประเทศของเราได้
อันนี้ที่ผมสวมใส่นะครับนี่ผมสวมใส่มา ปีกว่าแล้วนะครับ
แล้วมันดีกับการเกษตรยังไงล่ะครับ
พลังนี้เป็นพลังที่มาจากธรรมชาตินะครับ สามารถ ส่งถ่ายพลังนะครับจากมนุษย์สู่มนุษย์หรือจากมนุษย์สู่พืชได้เราเรียก เหรียญนี้ว่าเหรียญพลังสุภมงคลหรือว่า Quantum Pendant จาก Fusion Excel
อย่าตื่นเต้นหรือรีบด่วนตัดสินใจซื้อเหรียญพลังใดๆที่แอบอ้างพลังสกาล่าเพราะมีเหรียญพลังปลอมพลังไม่แท้เหรียญเลียนแบบซึ่งประดิษฐ์ขึ้นมาจากห้องทดลองตามหลักวิทยาศาสตร์อาจทำให้ท่านสับสนเพราะเป็นพลังประจุบวกลบ ion energy ที่ไม่ใช่พลังธรรมชาติแท้ๆเหรียญพลังสุภมงคลคือต้นฉบับเหรียญพลังธรรมชาติของแท้เหรียญพลังธรรมชาติต้นฉบับของแท้มีข้อพิจารณาเบื้องต้นคือของแท้จะต้องมีบัตรรับรองมาตรฐานที่ชัดเจนน่าเชื่อถือตามตัวอย่างมี e-business package คือระบบ ไอ ที System ที่สามารถเชื่อมต่อกับเว็บไซต์ของ fusion excel dot com ได้ทั่วโลกเพื่อป้องกันมิจฉาชีพหรือกลุ่มบุคคลที่แอบอ้างโดยไม่สุจริตโปรดติดต่อสอบถามหรือร่วมรับชมการสาธิตการใช้เหรียญพลังธรรมชาติได้ที่ ศูนย์ สอง สาม เจ็ด ศูนย์ สาม สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สอง สาม เจ็ด ศูนย์ สาม สอง เจ็ด ศูนย์ พลังสุภมงคล Fusion Excel Quantum Pendant คือหนึ่งในผู้ร่วมสร้างสรรค์โครงการ Hope for Children เพื่อเด็กยากไร้ในประเทศไทยและเด็กยากไร้ทั่วโลก Fusion Excel Quantum Pendant is original bioenergy winner of fourth Asia Pacific Super Excellent Brand Award สนับสนุนโดยบริษัท Great Honor International จำกัด Fusion Excel Thailand Country Licensee ครับท่านผู้ชมครับก็เข้าสู่ช่วงที่สามของรายการทหารของแผ่นดิน ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ บี เค เอ็น ที วี หรือว่าบางกอกนิวเทเลวิชันไทยทีวีสามนะครับ ผมกำลังทิ้งคำไว้ประโยคนึง นะครับว่า ในเมื่อปัจจุบันนั้นทหารของพระราชาอยู่ในกรอบ ปฏิบัติตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ ไม่พยายามที่จะฉีกรัฐธรรมนูญทิ้งทิ้งเหมือนกับทหารพระราชาชุดที่ฉีกรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ ไป แต่ฉีกทิ้งไปสำเร็จ แต่ไม่สามารถบริหารจัดการอำนาจได้อย่าง สำเร็จ แล้วก็เกิดการ มอบอำนาจหรือแต่งตั้งบุคคลสำคัญในขณะนั้นที่มีการเก่งกันระหว่างพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดากับพลเอกสะพรั่ง แต่ผลสุดท้ายก็ได้แต่งตั้งพลเอกอนุพงษ์ แล้วจากวันที่พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาเป็นผู้บัญชาการทหารบก มาจนถึงปัจจุบันนี้ ก็มีหลายสิ่งหลายอย่าง ทำให้พวกที่เชียร์คุณสะพรั่ง ก็มีความคิดอีกแบบหนึ่งเชียร์คุณอนุพงษ์ก็มีความคิดอีกแบบหนึ่งแต่ภาพลักษณ์ต่างๆที่ผ่านมา ก็เห็นแล้วว่า ทหารของพระราชายุคของคุณอนุพงษ์นั้นเนี่ยได้ปฏิบัติตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ ก็คือไม่พยายามจะไปใช้อำนาจแบบเดิมๆที่เขาใช้อีกแล้ว เมื่อรักษา รัฐธรรมนูญไว้แล้วปฏิบัติตามกฎหมาย คนก็มีการถูกทำร้ายที่หน้ารัฐสภาก็อย่างที่เห็นบอกว่าเรายืนเคียงข้างประชาชนแต่ประชาชนก็ล้มตาย สถานการณ์บ้านเมืองเกิดความวุ่นวายมากมายในช่วงหลายเดือนหรือว่าปีกลายที่ผ่านมามีการเผารถเมล์มีกองกำลังของเสื้อแดงที่เป็นพี่น้องประชาชนคนไทยเราด้วยกัน นะครับมีความแตกแยกกันในสังคม ทหารก็ทำได้บ้างแต่หลายๆอย่างดูเหมือนจะช้าไป และณเวลานี้วิวัฒนาการการพัฒนาของกองทัพว่าที่กองทัพของประธานาธิบดีมีการประเมินสถานการณ์มาตลอดมีการยับ <coughs> มีการหยั่งเชิงแล้วก็มีการประเมินสถานการณ์มาเป็นช่วงเป็นช่วงจนกระทั่งพรรคประชาธิปัตย์มาเป็นรัฐบาล แล้วพรรคประชาธิปัตย์ก็เป็นผู้บัญชาการการเมืองของพรรค ร่วมรัฐบาลต่างๆทั้งหลาย มาณเวลานี้ขณะที่พรรคประชาธิปัตย์ เป็นพรรคแกนนำของรัฐบาลที่เป็นพรรคผู้บังคับบัญชาของกองทัพของพระราชาอยู่ในขณะนี้ ในขณะที่ยังเป็นผู้บังคับบัญชาของกองทัพพระราชาอยู่ก็เกิดเป็นกองทัพของว่าที่ประธานาธิบดีเกิดขึ้นในภายภาคหน้า เกิดอะไรขึ้นครับก็อย่างที่เห็นเห็นกันอยู่ในปัจจุบันว่าหนังสือพิมพ์เขาบอกว่าสถานการณ์แบบนี้คล้ายๆกับขบฏแล้ว แต่ว่าข้าไม่สนจะขบฏหรือไม่ขบฏ ข้าจะปฏิบัติตามทุกวิถีทาง เพื่อให้เกิดชัยชนะอย่างเด็ดขาดขึ้นมาให้ได้นั่นก็คือสงคราม ในประเทศจะต้องเกิดขึ้นระหว่างคนไทยกันเอง ท่านมองสถานการณ์นี้เป็นอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ก็มองเหมือนคุณดอนนะ ในการนี้ ตัวเสริมที่ออกมาก็คือ การที่ นายกเขมร เข้าไป ในพื้นที่ ที่เป็นโนแมนแลนด์ ซึ่งมัน อาจจะก่อให้เกิด กระแสทางด้านการเมือง ในการนี้คุณวีระสมความคิด ก็ได้ออกมาพูดแล้วและวันนี้ก็เดินทางไปตรงนั้น นะเดินทางไปขอพระวิหารแล้ว ซึ่งเขาก็มีประชาชนที่รักชาติรักแผ่นดิน มาต่อต้านเหมือนกัน ว่าเอ๊ะตรงนั้นเป็นพื้นที่คนไทยเข้าไม่ได้ เมื่อคราวที่แล้ว คนไทยนุ่งชุดขาวห่มขาวคุณดาวหนุ่มจำได้นะเพียงสามคนเข้าไปนั่งปฏิบัติธรรมยังโดนหามโดนไล่ออกมา
อืม
แต่ในการนี้นายกรัฐมนตรีเขมรเขมรจะเข้ามา อาจจะพร้อม ด้วยรัฐมนตรีอดีตนายกของไทยเข้ามาแล้วมันจะ
ว่าที่ประธานาธิบดี
ก็อาจจะเรียกอย่างนั้นก็ได้แล้วแต่จะเรียกใครจะนะพอใจเรียกอะไรก็โอเค
ครับ ครับ
มันเป็นเรื่องที่ถูกต้องไหมมันเป็นการ จุด ชนวนเพื่อให้เกิดความรุนแรงขึ้นในประเทศใช่หรือไม่อันนี้ รัฐบาล จะต้องรับผิดชอบ นะ กองทัพต้องรับผิดชอบต้องดูต้องมีความละเอียดอ่อนเมื่อคืนก็ไม่มีการประชุม สภาความมั่นคงอะไรก็ออกมาพูด เพราะอย่างนั้นอย่างนี้ไม่เป็นอะไรไม่มีอะไรซึ่งก็เป็นอาจจะเป็นพูดการพูดฝ่ายเดียวแต่จริงๆ
อาจจะ
แผนเขาท่านรู้หรือไม่นะมีการ ขยับในหลายเรื่องนะคุณดอนมีการ
ครับ
คืออันตรายในนี้ในการนี้มีการถึง หรือว่าได้เข้าไปซื้อ ผู้บังคับหน่วยในกองทัพอย่างโน้นอย่างนี้ ไปปลุกระดม
บางคนนี่ก็